สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวการทำเลสิคนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็นัดคิวกับหมอก่อนนะคะว่าได้วันไหนวันไหนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เรามาโรงพยาบาลนะคะ มาแต่เช้านะคะ แนะนำให้มาแต่เช้านะคะ เพราะว่าคนเยอะมากๆเลยนะคะ หลังจากที่มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ ให้เราไปเดินตรงไปนะคะ จะมีจุด จุดซักประวัตินะคะ ให้เรากรอกประวัติอะไรตรงนั้นนะคะ เซ็นชื่ออะไรเสร็จนะคะ เขาก็จะให้คิวเรามานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะให้มารอที่โซฟานะคะ แล้วก็จะมีคนพาเราขึ้นไปที่ชั้นสี่นะคะ หลังจากนั้นขึ้นไปที่ชั้นสี่แล้วก็จะให้ไปนั่งรอ แล้วก็รอเรียกชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ห้องด้านซ้ายมือหลังเอ่อหลังจากขึ้นลิฟต์ไปนะคะ แล้วก็พาเรามาที่ห้องตรวจวัดสายตานะคะ เรียกชื่อเรียกอะไรเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พาเราไปเจอหมอนะคะ ว่าเราจะสามารถทำเลสิคได้หรือเปล่านะคะ หลังจากซักประวัติเสร็จตรวจเสร็จเจอหมอเสร็จอะไรเรียบร้อยนะคะ เขาก็ให้เรามานั่งรออีกครั้งนะคะ เพื่อที่เราจะจ่ายเงินนะคะสำหรับใครที่อยากจะจองห้องนะคะ ก็สามารถแจ้งเขาไปในตอนที่เรากำลังจะจ่ายเงินตอนนี้ได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการห้องพักที่นี่สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นบัตรคิวนะคะ มาไวได้ไวนะคะ ได้คิวที่สองจ่ายเงินเสร็จทำอะไรเสร็จนะคะ เขาก็จะบอกให้เราลงไปทานข้าวนะคะ แต่ว่าอย่าทานจนอิ่มมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้กลับขึ้นมาในเวลาที่เขานัดเอาไว้เพื่อจะทำการผ่าตัดนะคะ
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ขึ้นมาตามนัดนะคะ เพื่อที่จะทำการผ่าตัดนะคะ หยอดยานะคะ หยอดยาชา แล้วก็ขยายม่านตานะคะ หลังจากนั้นเข้าทำการผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ พาเราขึ้นมาที่ห้องที่เราจองเอาไว้นะคะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้ ก็หลังจากผ่าตัดเสร็จนะคะ ก็แนะนำให้กินยาแล้วก็นอนหลับไปเลยนะคะ จนสว่างรุ่งเช้าขึ้นมาก็จะนัดตรวจอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการล้างตาอย่างที่เขาแนะนำนะคะ แล้วก็ใส่แว่นกันแดดลงไปพบหมอค่ะ
ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ หลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วนะคะ ก็จะ นอนนะคะ นอนพักผ่อนอย่างที่หมอบอกนะคะ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็นี่นะคะ
สำหรับใครที่มานะคะ ก็อย่าลืมเอาเพื่อนเอาแฟนมาด้วยนะคะ เพื่อที่ทำการช่วยเหลือนะคะสำหรับเรานะคะ ก็สั่งข้าวสั่งน้ำกินก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ